สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะมาในคลิปนะคะแนวทางเลขนำโชครายวันรอบโลกนะคะประจำวันที่ 11 นะคะมีนาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ย้ำๆเนาะเป็นแนวทางนะคะในศาสตร์ของตัวเลขเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าเรานำไปปรับใช้แล้วก็เรียกว่าเป็นแนวทางก็คือแนวทางนะอย่าเกิดความลุ่มหลงมัวเมานะคะพี่น้องจ๋านะเป็นแบบนั้นกันนะคะ และก็ในวันนี้คุณป้าหมอก็จะขออนุญาตจับให้นะคะไขรหัสเลขมงคลนั่นเองนะคะ ในศาสตร์ของตัวเลขของอาจารย์จุฑามาศณสงขลานะคะซึ่งเขียนศาสตร์ของตัวเลขนั้นค่อนข้างที่เชื่อถือได้นะคะและก็ขออนุญาตจับให้แทนพี่น้องนะคะว่าแนวทางนั้นเป็นแบบไหนนะคะมาละนะคะให้หมายเลข16นะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยจับได้ไพ่หมายเลข16นะคะสำหรับหมายเลข16นั้นบอกว่าพลังการต่อสู้ฝ่าฟันนั่นเองค่ะ ก็ศาสตร์ของตัวเลขนั้นเนี่ยก็จะบอกมานะในความหมายเนี่ยถ้าหมายเลข16ก็คือพลังการต่อสู้ฝ่าฟันก็น่าจะรู้นะคะว่าถ้าถามเกี่ยวกับโชคลาภนั้นเนี่ยไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่น้องคะ50-50นะเสี่ยงได้แต่อย่าเยอะว่าอย่างนั้นเพราะเราจะต้องต่อสู้และก็บอกว่าโชคลาภได้มาจากตัวเองเป็นหลักค่ะสำหรับหมายเลข16ได้มาจากตัวเองเป็นหลักก็คือเราต้องเหงื่อออกถูกไหมคะ มันถึงที่จะ ได้เงินมานี่ว่างั้นนะคะแต่ถ้าถามเจาะไปอีกนิดนึงว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ย จะได้ไหมก็บอกแล้วว่า50-50 นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันด้วยนะคะพี่น้องจ๋าและก็ นะเลขคู่มิตรนะคะบอกให้เลยนะคะคือเลข7เลข9คือเลข7เลข9นะคะสำหรับหมายเลข16นะคะเอาอย่างนั้นกันนะในวันพรุ่งนี้ คราวนี้มาดู นะคะสูตรของคุณป้าหมอนะสูตรของคุณป้าหมอนะบอกว่าเด่น3รองเลข1เด่น3รองเลข1นะคะแล้วก็เลขรวมก็จะเป็น3 1นะคะแล้วก็4 5 3 1 4 5นะคะและก็เลข8ค่ะ3 1 4 5 8ค่ะระวังเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋านะ ระวังเลขเบิ้ลนะคะถ้าจะเด่นก็คือ1 1นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้นะขอให้พี่น้องนำไปปรับใช้นะคะในศาสตร์ของตัวเลขหรือสูตรใดๆก็แล้วแต่นะคะพี่น้องนะขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ